สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราได้มาเที่ยวสะพานร้อยสะพานไม้หนึ่งร้อยปี
หนึ่งร้อยปีนะคะ
อยู่ที่ บ้านโคกระชาย
ได้สิ
หมู่ที่หนึ่งตำตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกมาก เพราะว่าได้มาเที่ยวกับคนต่างชาติทั้งหลายชาติมีบรูไนก็มี มีคนจีน มีกัมพูชา แล้วก็มีก็มีพีพีทีของวิเทศมาด้วยนะคะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราพวกเราได้มาพบกับธรรมชาติที่ เราไม่ค่อยได้เจอมานานแล้ว
สวยงาม
ใช่มันสง่างามมาก
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแค่อยู่ในมหาลัย แต่ตอนนี้คือธรรมชาติมากๆ
วันนี้ก็ได้มาทำขนมมันเป็นขนมที่
ขนมไทย
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ
แล้วก็มีไฟไฟเฉิดแสนไทยด้วยเนี่ย สวยไหม
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ